อันนี้วันไหนอ่ะ
มองตะวัน
อันไหน
อันนี้บลูเบอร์รี่ขนมอะไร
ซาบานา
ของเยชิดา น้ำมะพร้าวป้าหน่อย ชาเขียวปั่น
นั่นไหนบ่ โอเคเก่งมาก
ชิมดิ
เกียร์ก่อน
อร่อยไหม
มันเก
อร่อยมาก
เอาแกะหลอดให้แม่หน่อย เสียบ อันนี้น่าจะไม่หวานสุด
ตัวนี้สีหวานก็มี
ว่ามันสำคัญล่ะเขียนว่าบ่หวานจังไดมันก็หวานอยู่ดี
อันนี้ส่ง
มันมาให้หยัง
ให้ซิม
ซิม
บลูเบอร์รี่ เอาบ่
เอาโจ๊กนั่นมันก็พอแล้ว
ชิมไหม
นี่ไงน่าจะชิมของฉัน
เอาของป้าหน่อยงอไม่ได้เลย
หนูซิมของกันหนู
เอา
ชิมเลยเด้อ
แหลกกัน
แม่ใช่ปะ
จะอร่อยอยู่แต่หนักมัน
น้ำมะพร้าวแล้วสดชื่นที่สุดแล้ว
คนคนคน
คนทำไมอ่ะ
มันไม่
อันกินของป้าน้อย
ตัวไหนอร่อย
น้ำมะพร้าวมอสกับแม่ที่สุดแล้ว
อันนม
งั้นกินของป้าน้อย
เปลี่ยนกันไหมกับแม่
แม่หนูชอบชามะนาว
ไปมึงได้มาจากชาติไม่น่าเลยแม่ ไปยอง
ถ่ายให้หน่อย
มันบ่เปรี้ยวแม่นบ่
ไม่หากินของอันนี้ได้แบบ
ถ่ายให้หน่อย
ไม่หากินซัมมะนาวได้แบบ
กินได้เบิด
หนุ่ยกล่องเธอมัน สวยงามมากค่ะ